สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกๆท่านที่เข้ามารับฟังคำพยากรณ์ในช่องของ Jirarpharchannel ในคลิปนี้นะคะก็จะเป็นการพยากรณ์ชาวลัคนาราศีพิจิกค่ะอันเนื่องมาจากดาวพระอังคารและดาวพระศุกร์นะคะเป็นดาวคู่มิตรกันจะส่งผลอย่างไรนั้นนะคะแต่ก่อนที่เราจะเข้าไปดูในรายละเอียดก็ขอฝากท่านผู้ชมช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่องของ Jirarphar channel ทาง YouTube ด้วยนะคะ ชาวลัคนาราศีพิจิกนะคะมีดาวประจำตัวก็คือดาวพระอังคารมีดาวคู่ครองคนรักหรือหุ้นส่วนนะคะเป็นดาวพระศุกร์ค่ะดาวคู่นี้นะคะเป็นดาวคู่มิตรกันนะคะถ้าดวงของท่านใดนะคะถ้าได้คน ที่เป็นลัคนาราศีพฤษภด้วยกันแล้วนะคะก็มักจะมีเกณฑ์นะคะช่วยเหลือกันในเรื่องของเงินเงินทองทองช่วยเหลือกันในทุกๆเรื่องและก็สามารถที่จะเป็นเพื่อนคู่คิดเพื่อนคู่ใจกันได้หมดทุกๆเรื่องเลยนะคะแต่ทั้งนี้นะคะก็ขึ้นอยู่บุญวาสนาของแต่ละท่านนั่นเองค่ะและในคลิปนี้นะคะชาวลัคนาราศีพิจิกนะคะก็ควรจะได้จากการผูกดวงวางลัคนาจากวันเดือนปีเกิดและเวลาเกิดนะคะจะได้มีความใกล้เคียงและแม่นยำมากกว่าค่ะและในช่วงวันที่หนึ่งถึงวันที่ยี่สิบเอ็ดกุมภาพันธ์ปีหกห้านี้นะคะดาวพระอังคารอยู่ร่วมกับดาวพระศุกร์ซึ่งดาวพระศุกร์ได้ตำแหน่งมหาจักรนะคะอยู่ในภพการเงินก็จะส่งผลดีกับท่านนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องความรักของท่านหรือในเรื่องของการเงินของท่านนะคะก็จะส่งผลไปในทางที่ดีเพราะดาวคู่นี้นะคะไม่ใช่เป็นดาวคู่ศัตรูค่ะเป็นดาวที่มีความเอื้อผลประโยชน์ซึ่งกันและกันนะคะในช่วงระยะเวลานี้นะคะจะเห็นว่าชาวลัคนาราศีพิจิกนะคะก็เป็นคนที่มีความกระตือรือร้นมีความขยันหมั่นเพียรในเรื่องการหาเงินมากๆเลยนะคะรวมไปถึงนะคะจะมีคนรักของท่านนะคะมาช่วยท่านในเรื่องของการเงินนี้ด้วยค่ะ ช่วยกันหาช่วยกันสร้างนะคะและรวมไปถึงนะคะความรักความผูกพันของท่านในช่วงระยะเวลานี้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะก็จะส่งผลดีให้กับชาวลัคนาราศีพิจิกเป็นอย่างมากๆเลยนะคะชาวราศีพิจิกนะคะในช่วงระยะเวลานี้นะคะการเงินของท่านนะคะโคจรไปได้เด่นไปได้ดีมากๆเลยนะคะไม่เสียหายอะไรเลยนะคะก็ถือว่าช่วงนี้ค่ะท่านก็จะมีนะคะไม่ใช่คนรักของท่านอย่างเดียวนะคะอาจจะรวมไปถึงนะคะหุ้นส่วนนะคะหรือบริษัทห้างร้านต่างๆที่ท่านผู้ชมไปทำงานด้วยนะคะก็เอื้อในเรื่องของการเงินให้ท่านในช่วงระยะเวลานี้เป็นอย่างดีเช่นเดียวกันนะคะ ถึงแม้นะคะในช่วงนี้นะคะการเงินของท่านจะดีเด่นแต่ก็ขอให้ระมัดระวังนะคะรายจ่ายที่เข้ามาอย่างไม่คาดคิดรายจ่ายที่เข้ามาที่ไม่ใช่เป็นรายจ่ายประจำก็เป็นไปได้นะคะก็ขอให้บริหารการเงินตรงจุดนี้ให้ดีๆด้วยนะคะ ส่วนในช่วงต้นๆเดือนของกุมภาพันธ์นั้นนะคะ ก็ขอฝากชาวลัคนาราศีพิจิกนะคะ ในเรื่องของคำพูดและเอกสารสัญญาด้วยนะคะ ท่านจะพูดอะไรออกไปนะคะ ให้คำนึงนะคะ ถึงความรู้สึกของคนที่อยู่รอบข้างของท่าน ให้คำนึงถึงคนรักของท่านด้วยนะคะ และรวมไปถึงนะคะ ท่านจะเซ็นสัญญาอะไรในช่วงนี้นะคะ กับกลุ่ม Finance กับกลุ่มธนาคารต่างๆนะคะ ก็ขอให้นะคะ รอบคอบในการพิจารณาสัญญาต่างๆนะคะ จะได้ไม่มีปัญหาเกิดขึ้นในภายภาคหน้านั่นเองนะคะ และในวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์นี้นะคะ ก็เห็นได้ว่านะคะ ท่านผู้ชมนะคะ จะมีเกณฑ์นะคะ มีโชคมีลาภในเรื่องของการงาน มีโชคมีลาภเกี่ยวกับการเสี่ยงโชคเสี่ยงทายด้วยนะคะ และท่านก็มีโชคมีลาภเกี่ยวกับเรื่องบ้านเรื่องรถและก็เรื่องอสังหาริมทรัพย์ด้วยนะคะ ดูแล้วนะคะ จะมีแต่ละเรื่องแต่ละเรื่องนะคะ ส่งผลไปในทางที่ดีมากๆ เช่นเดียวกันเลยนะคะ จากการพยากรณ์นี้นะคะ ก็พอสรุปได้แล้วนะคะ ว่าชาวลัคนาราศีพิจิกนะคะ ดาวพระอังคารและดาวพระศุกร์นะคะ เป็นดาวคู่มิตรอยู่ในภพการเงินนั้นนะคะ ส่งผลดีให้ท่านนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเงิน ความรักรวมไปถึงนะคะ การงานและก็หุ้นส่วนนะคะ ก็มีผลดีและก็ท่านก็มีเกณฑ์นะคะ จะได้โชคได้ลาภจากการเสี่ยงโชคเสี่ยงทายด้วยนะคะ แต่อย่างไรก็ตามก็ขอให้ท่านผู้ชมชาวลัคนาราศีพิจิกทุกๆท่านนะคะ ขอให้มีสติและก็มีวิจารณญาณในการรับชมตรงจุดนี้ด้วยนะคะว่าไม่ใช่ว่าทุกๆท่านนะคะ จะมีเกณฑ์ในเรื่องนี้ค่ะ ก็ขึ้นอยู่กับพื้นดวงเดิมของท่านด้วยนะคะ ว่าจะมีเกณฑ์ในเรื่องของการเสี่ยงโชคเสี่ยงทายหรือเปล่านะคะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ ก็ถือว่าในช่วงระยะเวลานี้นะคะ มีจุดดีมากๆ ไม่ว่าเรื่องเงินทองความรักและการงานนะคะ การพยากรณ์ในคลิปนี้นะคะ ก็เป็นการนำเอาลัคนาราศีพิจิกค่ะ มาพยากรณ์ร่วมกับดวงดาว ท่านผู้ชมก็ควรจะนำคำพยากรณ์ตรงจุดนี้นะคะ ไปปรับกับชีวิตของท่านให้ได้ประโยชน์มากที่สุดเลยนะคะ ถ้าท่านผู้ชมชอบในคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไป คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ